แก้วไหมแก้ว
เด็กน้อยก็ย้าน แล้วเขามานี่มีวัตถุประสงค์อิหยัง บอกได้บ่
แก้วไหมแก้ว
หนูบอกว่าหนูถามว่าหนูบอกว่า เขาจะวางไหม
เขาก็เข้าไปขับรถซาเล้งเข้าไปถอดเสื้อแก ก็ค่อยยอมใส่เสื้อฮะเข้าไปแล้วก็ไปอยู่หน้าห้อง
อ่า
ของอาจารย์ที่ว่าแกก็บอกตรงๆก็คือแกนาที่มากกันนะ อาจารย์แกก็มาใหม่แกก็ย่านเนาะ
อ๋อ ครับ
แกก็ย่านก็ธรรมดาละคนนอกพื้นที่เราย้ายมาทำงานนี่ใหม่ๆเป็นผู้หญิงดีนะก็ได้ภาคบ้านพัก
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะบางทีคนเขากลัวก็กลัวนะครับเพราะว่า
อุ้ยหนักมันก็กลัวแหละน้องก็ตื่นผมก็เข้าใจได้อยู่ยังไงเดี๋ยวผมก็ที่ออกไปครับกันดอกพอโทรบอกน้องแล้วนะผมถึงป้องกันภัยก็ไปแล้วผมก็ยังไงผมก็ต้องไปคือเก่าเพราะว่าน้องเรามาใหม่
เออ อืม ครับ ครับผม
ก็เข้าใจน้องแล้วครับ
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ